มาแล้วจ้า วันนี้น้องกำไลมีเมนูอะไรจ๊ะ <laughs> อ้าว มาดูกันนะคะ ข้าวพร้อมค่ะ ข้าวพร้อมนะคะ มีของหวานมารอด้วยนะคะ ข้าวเหนียวแดง โรยงาขาวด้วยนะ อันนี้ของประจำวันค่ะ น้ำเต้าหู้ พร้อมจ้ะ เมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี มีของอร่อยไว้ให้ทานค่ะ น่ารักมาก <laughs> น่ารักที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กลืนน้ำลายเอื้อกเลยนะ อุ๊ย <laughs> คือว่า เอฟ ซี น่ารักที่สุดนะคะ เป็นนายช่างนะคะ นายช่าง นายช่างรุ่นลายครามค่ะ <laughs> ชื่อว่าช่างรงนะคะ อุตส่าห์ไปงม งม งม งมมาให้ค่ะ แล้วก็ทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แช่ตู้เย็นไว้รอค่ะ นี่ค่ะ เมนูที่ไม่คาดไม่ฝันเลยนะคะ ไม่คาดไม่ฝันเลยจริงๆเหอะ เป็นเมนูที่ โอ้ย <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยเห็นนะ โอ้ย เป็นกลิ่นที่ไม่ได้สัมผัสมานานมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมนูนี้ค่ะ อื้อหือ น้ำลายไหลเอื้อกเลยนะคะ เดี๋ยวเลือกแบบตัวสวยๆก่อนนะคะ คุณขา ปูหนีบ ปูหนีบ อีปี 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 นี่ค่ะ ปูหนีบ อีปี อีปี มันคือ เฮ้ย หอมมาก หอมแบบกลิ่นปูนาค่ะ เนี่ยค่ะ อือผสมน้ำปลา อุ้ย ติดจมูก <laughs> แล้วก็เมนู เมนูปูดองเนี่ยนะคะ มันต้องทานกับน้ำพริกอะค่ะ แล้วก็น้ำพริกที่บังเอิญบังเอิญนะคะ เมื่อวานนี้คุณแม่น้องกำไลทำพอดีก็คือนี่ค่ะ อื้อหือ นี่ค่ะ น้ำพริกมะขามดิบ มะขามอ่อนนะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ คุณคะ อุ้ยน้ำลายไหลนะคะ <laughs> เนี่ย เราต้องเริ่มที่ขาของน้องปูก่อนนะคะ เนาะ อุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ดูดนะ <laughs> มีเนื้อดีด้วยอ่ะ อืม เขาดองเป็นนะเนี่ย ดองแบบว่าไม่เค็มจัดนะคะ แต่กลิ่นน้ำปลาหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นมันปูอ่ะ <laughs> อืม กินเล่นได้เลยอ่ะ นะ แต่แต่ตอนตอนเป็นเด็กนะจะกินตัวประมาณนี้ค่ะ เนี่ยตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ มีหลายไซส์นะ <laughs> ปูเด็กก็หอม ปูใหญ่ก็หอม อันนี้อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ สังเกตที่ท้องนะคะ เนี่ยมันจะแคบๆแบบนี้เป็นตัวผู้นะคะ ปกติปูตัวผู้เนี่ย ถ้าเราถ้าเราเอ่อ ไม่กินเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตายนะ <laughs> เอาจริง ถ้าเขาผสมพันธุ์แล้วเขาตายนะ ปูตัวผู้เนี่ย อันนี้อันนี้ปูตัวเมียให้ดูความแตกต่างนะคะ ของท้องของเขานะ เนี่ยเห็นไหม ปูตัวผู้ตรงนี้จะเล็กๆเนี่ยค่ะ อันนี้ปูตัวเมีย ปูตัวเมียจะมีเนี่ยฝาเปิดท้องตรงนี้ค่ะ <laughs> แกะแกะปูตัวเมียดีกว่านะ ดูมันมัน โอ้ ขอบอก ทำยังไงจะได้เห็นเนี่ย โอ้ ขอบอก <laughs> น้ำลายไหล มันมันน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ย เอา อุ้ยตะเถนกระเด็นกระดอน โอ้ย สุดจะบรรยายนะคะ ทั้งหอม ทั้งมัน ทั้งเหม็นค่ะ <laughs> ทั้งหอม ทั้งมัน ทั้งเหม็น อุ้ย อื้อหือ ต้องแบบนี้ด้วยนะ <laughs> ขออภัยนะคะ กินแบบบ้านๆค่ะ ลืม ลืมน้ำพริกมะขามไปเลยค่ะ น้ำพริกมะขามดิบ มะขามอ่อนจ้า เฮ้ย สวรรค์บ้านนา ไม่ได้กินปูนาดองแบบเนี้ย มาหลายปีมากๆแล้วนะคะ เนื่องจากแถวบ้านน้องกำไรอ่ะ ปูนามันเหมือนใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ มันหายากมากๆเลยอ่ะ อืม โอ้ย ไม่รู้จะบรรยายยังไง แกะทุกตัวนะคะ แกะทุกตัว อันนี้ อันนี้ตัวเมีย เดี๋ยวแกะตัวผู้บ้างดีกว่า ใครจะมันกว่ากัน <laughs> อ่ะ ปูตัวเมียกับตัวผู้ ใครจะมันกว่ากันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันติดค่ะ มันมันอะมันมันออกมาจากท้อง สุดจะบรรยายนะคะ อุ้ย ตัวผู้ก็มันเหมือนกันค่ะ ตัวผู้ก็มัน ตัวเมียก็มัน มันกันคนละแบบนะคะ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกะตัวเล็ก แกะตัวเล็ก แกะตัวเล็ก เพราะเพราะที่กำไรทานตอนเป็นเด็กๆจะชอบทานตัวเล็กเพราะว่ามันจะเคี้ยวได้อะค่ะ ทานได้ทั้งตัว เนี่ย แกะแกะตรงนี้ออกนะคะ เขาเรียกว่านมปู <laughs> จริงๆก็น่าจะกินได้แต่แกะออกเถอะเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่กรองของเสียของเขาเนาะเดี๋ยวเผื่อถ่ายท้อง <laughs> ไม่เป็นไรยอม <laughs> อุ้ยแมงวันมาแล้วนะคะ ไปก่อนจ้ะไปก่อนนะจ๊ะ วิธีทานตอนเป็นเด็กนะน้องกำไรก็จะเอาขาออกแต่จริงๆขาดูดได้ทุกขานะคะดูดตุ๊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 ด เนี่ยค่ะ เนี่ยกินตรงเนี้ยค่ะเอาขาออกก่อนเดี๋ยวค่อยตามดูดทีละขานะ <laughs> ขออภัยทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่ชอบกินปูน้องกำไรขออภัยค่ะปูนามันๆค่ะ มันๆเหม็นๆเค็มๆค่ะ ไม่เค็มมากอร่อยอ่ะวายไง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  ไง <laughs> อืม อร่อยมาก แต่สงสัยจะกลืนไม่ได้แล้วล่ะมันแข็งเนี่ย ดูดดูด อืม อืม <laughs> ขออภัยนะ ขออภัยค่ะของมันดีค่ะของมันดีของมันอร่อยนะคะ ทานกับน้ำพริกมะขาม ตอนแรกว่าจะทานกับน้ำพริกมะขามเปียกอ่ะแต่พอดีเลยคุณแม่ตำน้ำพริก มะขามดิบไว้นะคะที่บ้านพอดีเลยนะคะแล้วก็เนี่ยเอาใส่ตู้เย็นแล้วก็แบ่งมานะแบ่งกับคุณแม่เอามาหมดไม่ได้ เดี๋ยวคุณนายแดงด่า <laughs> อ
หนึ่งในความพยายามลดการปล่อยืก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาโลกร้อน
ม
ก็คือการลดการใช้พลังงานสันดาป
ทำไม เอฟ ซีเราน่ารักกันขนาดนี้เนี่ยอุ้ย
ซึ่งสามารถยุโรปได้อนุมัติการเดินหน้าทำ
เมื่อวานก็ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งปูนะจริงๆต้องหยิบหน่อไม้มาด้วยแต่มันลืมนะคะโอ้โหไม่งั้นแล้วก็ มันจะเป็นยิ่งกว่าสวรรค์บ้านนานะคะปูดอง กับหน่อไม้ซีต้มเนาะลืมหยิบหน่อไม้มาดูซิมันพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปกินต่อที่บ้านนะคะ <laughs> มากินตัวใหญ่กันบ้างค่ะตัวนี้ตัวผู้นะคะตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียน้องกินหมดนะคะตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่กินหมดค่ะ ชอบมากนะคะปูนาชอบจริงๆมันหอมนะคะ เอ่อถ้าทำให้ถูกสุขลักษณะมันต้องไปไปต้มสุกไปนึ่งใช่ไหมไม่เอาอ่ะกินแบบนี้ดีกว่า มันอร่อยกว่ากันเยอะนะคะอุ้ย มันคือปูดองแล้วค่ะแต่ดองได้พอดีมากๆช่างลงเก่งมากเลยดูเนื้อสิ ติดมันด้วยอ่ะ <laughs> อืม ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์วังนะคะ อุ้ย แซ่บ แซ่บสุดจะบรรยายนะคะข้าวยังไม่ต้องกิน <laughs> กินปูเล่นก่อนค่ะ เนี่ยค่ะอือหือ อืม อืม <laughs> อืม ไม่รู้จะบรรยายยังไงมันอร่อยมาก อืม เผ็ดนิดๆนะ ถ้ากินแบบโบราณมันต้อง <laughs> มันต้องใช้มือหยิบข้าวแบบนี้นะคะ อืม อันนี้มือล้างสะอาดแล้วนะคะ อร่อยจริงๆอ่ะ มันปูมาแล้วจ้า เอ๊ะ ตัวนี้มันปูตัวผู้ตัวเมียไม่รู้แหละ น่าจะเป็นตัวผู้นะ อันนี้ อุ้ย อุ้ย แหม มันกินยาก จริงๆมันต้องใช้ช้อนเลย อ่ะ เทหยำลงไปในข้าวกัน อย่าให้หายไปแม้แต่หยดเดียวนะคะ อุ้ย เซฟ เซฟอีหลี อืม สุดยอดมากๆ อิจฉากันใช่ไหมล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ สับตะไคร้โป๊กๆเลยนะ เอาแบบสับเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยบอกต่อกับเพื่อนๆด้วยนะ อืม